กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม
เมื่อก่อนนะคะมีปัญหากับผมทุกวัน ผมร่วงติดเต็มหวีเลยค่ะ หล่นเต็มห้องน้ำเต็มห้องนอนเลยค่ะ ใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ที่เขาว่าดีก็ใช้ตามหมด ยิ่งสระผมผมก็ยิ่งร่วง บางยี่ห้อคันด้วยค่ะ ก็เลยหาซื้อมาลองใช้เรื่อยๆเลยค่ะ ก็มาถูกใจตัวนี้ดีที่สุด นี่เลยค่ะไลโอก็จะมีแชมพูครีมนวดแล้วก็สเปรย์ค่ะ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ผมที่เคยร่วงมากๆนะคะ แต่ตอนนี้ร่วงน้อยลง และมีลายผมเล็กๆเนี่ยขึ้นมาใหม่เยอะเลยค่ะ ใช้ต่อเนื่องนะคะ รู้สึกว่าผมมันหนาขึ้น สุขภาพผมก็ดีขึ้นค่ะ ใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ ดีและเห็นผล ตอนนี้หมดกังวลเรื่องผมร่วงผมบางไปเลยค่ะ สุขภาพผมตอนนี้นะคะ หนานุ่มและแข็งแรงมากๆเลยค่ะ